เอาละสิครับวันนี้โปรโมชั่น Nocturn NN เช่นเคยนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว deck ไคโตะกันเนาะก็มันจะมีแกซี่โฟตอนธรรมดาโฟตอน กิวใหม่เนาะแล้วก็มี deck หนึ่งที่ชื่อว่า ไซเฟอร์ดากอนนั่นเองนะซึ่งทำไมจัด deck นี้หนึ่งไปเปิด station box มาแล้วมัน ให้มาครบเลยนะให้มา เพนมาทีแรกผมมี2แล้วกันแล้วก็เปิดได้เพนมา3ตัวนั่นเองเนาะแล้วก็ได้พวกนี้อีกมากมายนั่นแหละ ผมเลยไม่ต้องกลับไปเปิดกล่องแฟนทอมเลย ประมาณนี้เนาะซึ่ง หลักๆก็จะเป็นเพนเนาะซึ่งเพนบอกว่า เมื่อไซเฟอร์เราอัญเชิญไปปกติแบบพิเศษก็อัญเชิญการ์ดใบนี้มาเนาะแล้วก็ถ้าถูกทำร้ายแล้วก็ส่งลงสาม move การ์ดใบนี้หนอกเพื่อนำไซเฟอร์ monster จาก deck ขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกต์แรกก็คือเลือกมอนไซเฟอร์2ตัวเปลี่ยนเป็น8ดาวนั่นแหละเอฟเฟกต์แรกคือดีมากนะสเปรย์ตัวเองก็ได้เปลี่ยนดาวเป็น8ดาวก็ได้นะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวหลักก็จะเป็นแรปเตอร์ทวินแรปเตอร์ซึ่ง ถ้าอีกฝั่งมีมอนที่อัญเชิญจากอีกตา deck มามันก็จะอัญเชิญไปพิเศษ พออัญเชิญมาปุ๊บทิ้งหนึ่งอัญเชิญไซเฟอร์มาจากในมือจากใน deck ได้เนาะแล้วก็ turn นี้เราจะห้ามอัญเชิญไปพิเศษนอกจากไซเฟอร์ดากอนเท่านั้นเนาะก็อัญเชิญเพนมาเพนเปลี่ยนเป็น8ดาวเรียบร้อย ประมาณนี้แล้วก็มีวิ่งเข้ามีไซเฟอร์ monster อยู่ก็อัญเชิญแบบพิเศษได้เนาะประมาณนี้เนาะ ส่วนเอฟเฟกต์ล่างไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันต้องสังเวย นั่นแหละ แล้วใส่ใบนี้มาเพื่อว่าเอามายัดเป็นแบคทีเรียลแล้วก็หาเวทกับดักซึ่งเราไม่ได้หาเวทกับดักเรามาเอามายัดแบคทีเรียลอย่างเดียวเนาะ แล้วก็มีไนท์เอาไว้แบบมอนไซเฟอร์เราถูกทำลายก็สเปรย์ตัวเองมานั่นเองนะ ประมาณนี้แหละครับไซเฟอร์ซึ่งที่จริงต้องใส่ไซเฟอร์ดากอน2ตัวแต่ผมมีใบเดียวก็เลยใส่ใบเดียวเนาะแต่หาได้2ตัวก็ดี3ตัวก็ดีเหมือนกันนะ ซึ่งใช้2ตัว8ดาวเนาะซึ่งบอกว่าเธอหนึ่งครั้งทอนหนึ่งเลือกมอนที่แหงนหน้าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วคุมมันมาเลยนะแล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็นไซเฟอร์ stat เป็น 3,000 ตามตัวนี้เนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ไร้ผล แล้วก็จะตีโดยตรงไม่ได้เนาะประมาณนี้เนาะเอฟเฟกต์ของเกเซียไซเฟอร์สายไซเฟอร์จะเป็นสายคุมมอน มันจะมีคุมมอนเขาโดมอนเขา มาแล้วก็ติดชื่อเป็นไซเฟอร์ประมาณนี้เนาะ ซึ่งหลักๆเราต้องอันตีตัวนี้2ตัวเพราะว่ามันเป็นฐานเอาไว้เรียก แบบ ไอ้นี่ฟูลอาร์เมอร์หรือเป็นฐานเรียกไซเฟอร์เบสประมาณนี้เนาะซึ่ง2ตัวนี้เราเคยรีวิวไปในคลิป แกซี่แล้ว แล้วก็เราใส่ rank 8ด้วยเนาะอย่างดับเบิล68แซนฟอนหรือไอ้นี่ฮีโรอิกซันก็ใส่ไปเนาะเป็น rank 8สามัญนั่นเองเนาะแล้วก็ rank 6เราก็ใส่เพราะว่าเรามีเพน2ตัวเราก็เลยใส่ M7 ติดไปด้วย และแน่นอนเรามี4ดาวเนาะ4ดาวเราก็ใส่เยอะเราก็ใส่ไซโมมาเช่นเคยประมาณนี้เราสับติดตั้งที่ของเรา skill ไม่สิก็ลืมไปเรามีใบนี้ด้วยไซเฟอร์บิทอันนี้เอามายัดให้ Gassy Eye หรือไซเฟอร์ XC เนาะยัดไปปุ๊บพอครั้งถัดไปที่ถูกทำลายจาก Battle Effect Card จะไม่ถูกทำลายนั่นเองเนาะก็คือกลับทำลายได้1ครั้งประมาณนี้เนาะ อันนี้แล้วผมก็เปิดได้ใบนี้ไว้ด้วยเนาะใบดีดมือเฮ้ยใบดีดขึ้นมือโคตรดีเลยเปิดได้เนาะก็เลยใส่ใบนี้มา skill ก็ใช้ skill นี่ที่บอกว่าเลือก monster แกซี่ไอของเราที่ไม่ใช่ number เนาะก็ priority เพิ่มขึ้น 1,000 จนจบ turn นี้เนาะ skill ใช้ได้1ครั้งต่อ duel ก็ไว้เพิ่มให้แกซี่ไอ XC นั่นเองประมาณนี้เนาะ ก็ไปดู gameplay กันดีกว่าเนาะว่ามันเล่นยังไงเนาะซึ่งไซเฟอร์เราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะว่ามันเล่นยาก แถมมันลูกเล่นมันเรียกได้ไงเรียกว่ามันง่ายง่ายไปง่ายจนแบบแก้ทางออกอ่ะ มันไม่ได้เก่งเหมือนโฟตอนไงถูกปะล่ะโฟตอนมันมีลูกเล่นเยอะกว่า ประมาณนี้ โอเคเขาเริ่มก่อน หมอบ3เนี่ย โคตรน่ากลัวเลยไอ้เชิญมา โอเคบวกหมดเนาะแต่นี่มันก็สเปรย์อยู่นะ สเปรย์มา แล้วก็สเปรย์มา นี่ก็เปลี่ยนเป็นนี่8ดาว XC จ้าเป็นไซเฟอร์ดากอนเจ๊ะ XC ทับเป็นไซเฟอร์เบดดากอนเนาะ เรียบร้อยฮะ นั่นแหละ เขาเคลียร์ไม่ได้ ก็ถ้าเรากด skill มันก็จะยืนแต่ 4,200 ตีโดยตรง 4,200 มันเป็นแนว OTK ก็หลักๆที่ผมเล่นไซเฟอร์ผมก็เจอประมาณอย่างเนี้ยมันไม่มี replay มันเด่นๆชัดๆเลย มันจะมีแบบแพ้แล้วก็มีแบบชนะแบบเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละก็เลยแบบไม่ค่อยมี replay แบบนี้เนาะ โอเคลงไปเนาะแล้วก็เราเชิญไปพิเศษ ก็ลงไปพิเศษเปลี่ยนเป็น8ดาว2ตัว Exceed เป็นไซเฟอร์ดากอน มอม1ใบแล้วผ่านเนาะอันนี้เอาวางกันตายเนาะไซเฟอร์บิทที่บอกไปตายแล้ว เจอไซเบอร์ ไซเบอร์เสิร์ชใบยิงซะด้วย กด Evolution ไปนะสำหรับไซเบอร์ เป็นโนวา ตีแต่2,200อันนี้มูฟเสิร์ชวีลัปเตอร์ขึ้นมือนะ โอเคเอามากันตายก่อน กันตายได้ โนโอเวอร์รอดิเจริญ ก็เดินจั่วนะคุมมอนเข้ามาเลยนะ เขายิงแล้วไงอ่ะแล้วคุมมอนเขาอ่ะ โอเคคุมมอนเขาดีแปด3,000ให้เขากดยอมแพ้ มันตีโดยตรงไม่ได้นะไอ้ตัวเมื่อกี้ที่เราคุมมาแต่เขา ลืมอ่านเทคมั้งก็เลยกดยอมแพ้ไปเลยนะ คือถ้าเขาไม่กดยอมแพ้เขาก็ชนะแหละ โอเคบูอาย มืออย่างนี้เกลือเดินจั่วลงสวีดัปเตอร์ไปนอกติดสวีดัปเตอร์ทิ้งเสิร์ช เครื่องบินเปลี่ยนไป8ดาวทั้งคู่เอ็กซีเป็นไซเฟอร์ดากอน ออก2ตัวสกิลเพิ่ม1,100นะ ตี เรียบร้อยฮะ <laughs> ว่าเราจะทับฟูลอาร์เมอร์ก็ได้เนาะแต่เราไม่อยากเสียฟูลอาร์เมอร์ไปเรา มีไซเฟอร์ดีกว่าประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่การ์ดไซเฟอร์มันจะอยู่กล่องนี่ กล่อง Phantom of Rebellion แต่ผมเปิดซีชั่นบ็อกโว4แล้วมันได้เยอะก็เลยไม่กลับไปเปิด Phantom แล้วประมาณนี้เนาะ ไซเฟอร์ทั้งหมด แล้วก็มันจะ ใช้การชุบชีวิตด้วยเอามาทำไมเอามาชุบ ไซเฟอร์เพราะผมมีใบเดียวผมเลยใส่ชุบชีวิตที่จะใส่การ์ดแค่ทางหลังเยอะๆก็ได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ใบนี้ก็ใบดีหาจากซีซั่นบ็อกโวใหม่โวล่าสุดเลย ประมาณนี้ตัว Extra Deck ก็จะมี Full Armor เนาะที่ต้องหาจาก Heart of XC เนาะแล้วกับ Cipher Base Cipher Base อยู่ก่อนเดียวกันแล้วไปเปิดหามาได้ ตัวชิโรอิกซันนี่ติดไว้สักใบหนึ่งก็อยู่ Infinite Ray แล้วก็ Number 68 อยู่ Infinite Ray เช่นกัน อยู่2ตัวเลย ตัว M7 ก็อยู่ Infinite Ray เช่นกัน แมงมุมอยู่กล่อง Gassy Eye กล่องแรกไปเปิดมานะสำหรับคนที่อยากเล่น Gassy Eye มีไว้ไม่เสียหายเนาะก็ถามว่าไซเฟอร์กับโฟตอนอันไหนเก่งกว่ากัน นะปัจจุบันคือโฟตอนกินขาดประมาณนี้เนาะสำหรับที่ใครเบื่อโฟตอนก็สามารถเล่น deck ไซเฟอร์ก็ได้นะมัน ถ้าเบื่อเบื่อโฟตอนผมก็เบื่อโฟตอนเหมือนกันเลยก็เลยกลับมาเล่นไซเฟอร์นี่แหละเนาะถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ช่องเธอเองกันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ